หมดความเชื่อมั่นเลยบอกตรงๆ หมดอะไรครับ ก็แล้วแต่นะครับ ไม่ต้องดูก็ได้นะครับ คุณแอม หมดความเชื่อมั่นเลยบอกตรงๆ ก็ไม่เป็นไรนะครับ บาว บาว สมองน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับ เราต้องการคนสมองเยอะนะครับ ออกไปเลยก็ยิ่งดีนะครับ <laughs> พวกสมองน้อย สมองไม่มีรอยหยัก บล็อกไป ใครไม่ชอบก็บล็อกไปนะครับ พูด พูดไปก็ไม่เข้าใจ ก็ไม่เป็นไร <laughs> ไม่ ยังไม่อยากด่านะ เจ็บคอ พวก พวกที่ความคิดลบๆ เราทำอะไรนิดๆหน่อยๆมันก็จะคอยลบอยู่แล้ว สายป่วน จับลงหลุมไป สถานการณ์วัดใจนะครับ มาทำบุญทำบุญ แล้วก็มาลัยลูกสาว ไม่ชอบก็ไม่ต้องดู ใช่ครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ บล็อกไปเลยครับ ใครมาไม่ดี แต่ให้ด่าก่อนนะ ให้ด่าก่อน ขอด่าก่อน แต่ส่วนมากผมไม่ค่อยอ่าน ถ้าอ่านเจอถึงจะได้ด่า ขอด่าก่อน เอฟ ซี ก็เห็นอยู่นะครับพี่น้อง คนที่รักเราก็เห็นอยู่นะครับว่าเราทำอะไรนะครับ ก็ทำเหมือนเดิม ยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลง บอกได้เลยว่า อุ๋งอิ๋งก็คืออยู่บนหิ้งนะครับ อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งก็คืออยู่บนหิ้งนะครับ ก็ดูเอาครับ ไม่ต้องมาพูดเยอะ ไม่ต้องมาอะไรกันเยอะแยะมากมาย สำหรับผมแม่หน่อย อุ๋งอิ๋ง พ่อเอกนี่คือสนิทกันมาก อยู่บนหิ้ง สำหรับลูกสาวก็คืออยู่บนหิ้งนะครับ ก็บอกอยู่ตลอดว่าอุ๋งอิ๋งคือยืนหนึ่งตลอดนะครับ แม้ว่าใครจะมาป่วนทำให้แตกแยกกันอะไรก็ไม่ได้หรอกครับ เพราะว่ามัน เนาะ ก็ดูเอา ใครพิมพ์มาไม่ดีอย่าเพิ่งลบนะ ให้ ให้ด่าก่อน ให้ด่ามันก่อนค่อยลบ แม่ มาปั่นข่อยมีแต่ข่อยสิด่าหัวข้อแล้ว ด่าหัวปอดเอาแล้ว อืม <coughs> ไม่ ๆ จะเล่าให้ฟัง เรื่องโพสต์วันนี้น่ะ ก็คือ อั่น ผมไปเจอเพ เพจเพจหนึ่งนะ มัน มันเขียนว่า ตึกนู่น ผมก็เลย ก็เลยเอามาแคป ก็ ก็เอาลงโพสต์ ก็แค่นี้ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรในกอไผ่เลยนะครับผม แต่คนก็โยงไปโน่นไปนี่ ไปนี่ ความคิดเยอะมาก สมองเยอะมากนะครับ ลมใต้ปีกเด็กนครศรีนะครับผม อุ๋งอิ๋งสามร้อยคะแนน ทำบุญสามร้อยคะแนนนะครับ สาธุครับผม ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรในกอไผ่ครับ ผมก็ดูอยู่ เออ เออ คอมเมนต์กัน แต่ก็ได้ แต่ก็ได้หลายเหรียญอยู่นะ <coughs> นานๆผม ผมจะแคปพวกนี้มาโพสต์นะครับ นานๆที ผมไม่ค่อยโพสต์แบบนี้นะครับ เด็กใต้ปีกสวัสดีครับ ปล่อยให้พวกมันบ้า อย่า อย่าไปหัวซ่ามันพี่น้อง ได้หลายเหรียญอยู่ครับ แม่น ได้เจ็ดแปดเหรียญพู้นเด้ สุดยอดอีหลี ห่าแดกดากมันนี่ ใช่ ผมชอบมากเลยคำคมเนี่ย ผมโพสต์ทุกวันจะไม่เป็นบ้า พากันเป็นบ้าตายเหรอ ถ้าผมเอาคำคมมาในเพจมาลง มาลง มาลง จะไม่เป็นพากันเป็นบ้าตายเหรอ <chuckles> อืม ถ้าผมโพสต์ทุกวันเนี่ยสงสัยชักตายเลยแหละ <chuckles> คนบางคนก็รอแบบว่า รอแบบว่า รอแบบว่า รอเอาข่าวลบๆเข้าไปโพสต์จังซี้แหม <coughs> ตอนนี้เหลือแค่ แค่ไอนะครับ ไอแห้ง ไอแห้ง มันไม่กล้าเข้ามาช่องพ่อ พ่อด่าเอา มัน มันกล้าไปแต่ช่องอื่น โพสต์ทุกวันก็รวยเลย <laughs> ต้อง ต้องลงทุกวันเขาจะได้ชิน ลงทุกวันไม่ได้หรอก นานๆที สวัสดีน้อยบิวตี้ จ้างก็ไม่ผิดนะครับ สำหรับผมกับลูกสาวเนี่ยไม่มีผิดกัน รู้ รู้ รู้ใจกันแล้ว รู้ทุกอย่างกันแล้วนะครับ บางทีอาจจะไม่ได้ค่อยคุยกัน แต่ว่า ต่างคนต่างทำงาน แต่ว่าความรู้สึกยังเหมือนเดิม อากาศแปรปรวนหนาวๆร้อนๆแมนครับผม มาทำบุญช่วยพ่อการเร็ว มาลัยลูกสาวปิดวงไปเรื่อยๆนะครับผม โอมอุงอิงอุงอิงเพียง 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 มา มาลัยลูกสาวมาเลย <coughs> ฟังไว้นะ พวกเสี้ยมนะ พวกที่รอให้แตกแยกน่ะ <coughs> ฟังไว้ ผมมีอยู่มีกินทุกวันเนี้ย เพราะบอสโจ เพราะอุงอิงนะครับ เพราะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ใครจะเสี้ยมให้แตกให้หักอะไรก็ไม่มีทาง มีอยู่มีกินทุกวันนี้ ฟังเข้าสมองไว้ เพราะบอสโจ เพราะอุงอิงนะครับ แล้วก็เพราะ เอฟ ซี พลังเงียบคอยผลักดัน ฟังไว้ ฟังแล้วก็ใส่สมองไว้ ไม่ต้องเสี้ยม ไม่ต้องอะไรให้อะไรมากมาย แล้วก็ไม่ให้ค่า ไม่ให้ค่า ไม่ให้ค่านะครับ พวกที่คิดลบๆกับผมเนี่ย ผมไม่ให้ค่า เห็นก็ปล่อยผ่าน ผมปล่อยผ่านนะครับ ผมไม่ได้สนใจ ผมปล่อยผ่านครับ ผมไม่ ผมไม่ให้ค่า ไม่เอามา อุ๊ย ทำไมว่านู่นว่านี่ ไม่ ไม่ ผมมีสติอยู่ได้ อยู่ให้เป็น อยู่ให้ได้ อยู่ให้เป็น ใครจะมาทำให้แยก อย่าเฮ็ดเถาะ หมู่เจ้าเมื่อยซื่อๆ ข้อยรู้ตน เอาเวลาไปเฮ็ดอย่างอื่น เอาเวลาไปทำอย่างอื่น ใครจะมาบอกว่าพ่อกานต์ อ่า นู่นนี่นั่น อุ๋งอิ๋ง นู่นนี่นั่น ไม่รักพ่อกานต์แล้ว โอ้ รู้จัก ผมรู้จักนิสัยลูกสาวดี อุ๋งอิ๋งจะไม่ค่อย ไม่ค่อยคุยกับใครอยู่แล้ว แล้วแต่นาง นางเป็นคนเงียบๆนะครับ ลูกสาวเขาเป็น นอกจากจะนางจะลงมาวิ่งเล่นวิ่งอะไรนี่ แต่ถ้าอยู่เฉยๆนางจะเป็นคนเงียบๆ หวังดีกับทุกคนนะครับ หวังดีกับทุกคน ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับ ผมไม่มีข่าวเสียหายเลยนะครับ ในเรื่องของการกระทำหรือว่าในเรื่องของ ยูทูบ หรือว่า อ่า การถ่ายโครงถ่ายคลิป ถ้าไม่รักไม่ชอบก็คือไม่ถ่าย ถ้ารักถ้าชอบสงสารก็คือสนับสนุนนะครับ บ่าวสรุปยอดให้พ่อหน่อยเร็ว พ่อจะไปซื้อยาแล้ว <coughs> นอนหลับฝันดีทุกคนนะครับ โอ้ ห้าหมื่นเจ็ดร้อย คะแนนของลูกสาวบัตร แปดร้อย ใบนะครับผม โอเค เจอกันพรุ่งนี้นะครับผม ขอบคุณมากมายก่ายกองเลยนะครับ พ้อกันมื้ออื่นนะครับ